สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะมีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมา ทางคอมเมนต์นะคะทางคอมเมนต์ ค่ะผ่านช่องทาง YouTube นะคะค่ะผอ.น้อยเห็นว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกทุกท่านค่ะท่านสอบถามมาว่าเกิดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าศูนย์หก ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยัง ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ สิบหก ตุลา สองห้าศูนย์หก ท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนได้แล้วนะจ๊ะไปลงที่ไหนไปลงที่อปท.ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือสำนักงานเขต ใน ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อย่าลืมไปลงนะจ๊ะเริ่มรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสะดวกในช่วงไหนอย่าลืมไปลงทะเบียนนะจ๊ะค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ หลังจากที่ท่านอายุ ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะหลังจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะท่านครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิด สิบหก ตุลาคม สองห้าศูนย์หก ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยังค่ะคำตอบก็คือไปลงได้แล้วช่วงนี้สะดวกค่ะช่วงไหนก็ไปลงได้เลยเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอกสารหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรณีที่จะให้กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านนะคะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่า สมุดของท่านบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะต้องเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะเกรงจะเสียเวลาค่ะเพราะว่าถ้าบัญชีโดนปิด ค่ะไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะบางธนาคารนี้ ปิดไปโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดี เอกสารหลักฐานครบไปลงได้เลย หรือท่านจะใดจะสอบถามเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยนะจ๊ะผอ.น้อยจะคำนวณให้ว่าท่านจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนและเดือนไหนเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุส่งคำถามมากันนะคะส่งคำถามมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ